โสดจักปีจักเดือนแล้ว ได้บ่สี่เดือน
หาก็ได้ ได้ละสี่เดือน
สี่เดือนห้าเดือนเนาะ
สี่เดือนห้าเดือน
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเกือบครึ่งปีแล้ว
พร้อมเปิดใจ
โสดลุติด
ชวนลูกติด
โสดลูกติดเนาะ
แม่ฮ้าง
อืมถ้าไผที่บ่ติก็คืออ่ายินดีสร้างครอบครัวหรือว่ายินดีเริ่มต้นใหม่เนาะ
แม่น
ถ้าไผบ่ติว่าเป็นแม่ฮ้างหรือว่าลูกติดก็สามารถแต่งหรือทักคุยอะไรเนาะน้องหนูเนาะ
เพราะว่า แม่นแม่นแม่นนี่เจ้ามักผู้บ่าวแบบรุ่นใดอายุประมาณใด
โดย ประมาณสามสิบขึ้นไปเลย
สามสิบขึ้นไป
เนาะแม่น้แม่น
โอ
แม่น
แม่
แม่นเอามักแบบได้สเปคเอา
บ่ติแบบใดก็เอา
แบบใดก็เอา
แบบได้ก็เอาเนาะ
แต่ว่าข้อแต่แบบ
โดย ขอแต่จริงใจ
แบบใด
ฮักแท้
จริงใจ
เออขอแต่จริงใจก็พอแล้ว
จริงใจฮักแท้แล้วก็อ่าโถ่พี่น้องเอ้ยสบายดีตอนแลงๆเด้อมื้อนี้ขึ้นมาอยู่เฮือนของน้อง
นุ
น้องนุเนาะสาวหอบสองพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีลูกติดคนหนึ่งประมาณสองปีนี่แหละอยู่
โดย
สาวลูกติด
ที่เฮือนเพิ่นคือเก่าเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเอ้ยย้านเอฟ
เฮือน
ซี เพิ่นคิดฮอด
เฮือนซานนี่บ่แม่นเฮือนซานธรรมดาเด้เฮือนซานต้อนรับผัว
เฮือนซ่าน
ผัวในอนาคต
เฮือนซ่านให้ผัวมาอยู่ในอนาคตพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
สบายดีน้องนุ
สบายดี
อ่าคือเฮ็ดงามแท้มื้อนี้
อืมแต่งสุดมางามเลยพี่น้อง
แต่งชุดแบบสิเข้าพระขวัญเลยเนาะ
แม่น
อ่าโถ่พี่น้องเอ้ย
พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
พร้อมทั้งกายพร้อมทั้งใจ
เอ้แต่สิ่งที่บ่พร้อมก็คือบ่ยังบ่พร้อมแบบบ่มีคนเข้ามานะกะซั่นก็พร้อมหมดแล้ว
แม่นแม่นโอ
สำหรับเรานะพร้อม้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเฮือนซานบ้านช่องบ่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องจิตใจก็พร้อมหมดแล้ว
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยสิ้นซุมน้องต่ำบ่หรือสิ้นซื้อตัวนี้สิ้นแบบนี้
สินซื้อเอา
สิ้นซื้อเนาะโอ้งะมันเป็นแบบสีแจ้งๆเนาะบ่ค่อยเนาะ
โดย
แม่นพื้นเท่าไหร่ก็ซื้ออยู่นี่อันน่ะซื้อตัวนี้
สองแสน
สองแสน
พื้นสองแสนอันนี้เนาะ
โดย
ซื้ออยู่เมืองบ่
โดย
โอ
อื้ ม
งามคือกันบ่เอ้ยต่างแต่ว่าลายมันสิต่างกันกับสิ้นต่ำเนาะ
อยากอยากฮู้อีกจังหนึ่งแบบอ่าแนะนำใหม่คือรู้จักแล้วชื่อสสาวนุเนาะอายุจักปีก็
อืม
โดย สาวเอ็ด
สาวเอ็ด
อายุยี่สิบเอ็ดปีอ่า
สาวเอ็ดปีถือว่าสาวรุ่นใหญ่เด้อทุกคนเด้อเนาะ
สาวรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ใหญ่ทั้งอายุใหญ่ทั้งกระโตพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ อ่าที่เฮามามื้อนี้ก็คือแบบอ่ามาโดยพร้อมเปิดใจทุกคนเลยเนาะเปิดใจต้อนรับคู่ฮัก
เออ แม่นแม่น เพราะว่าน้องเพิ่นก็อยากมีคู่มีครองพี่น้องเอ้ย
อ่า คู่ฮักใหม่พี่น้อง เพราะว่าอกหักมาแล้ว
หลายคนได้บ่โกยถามหารุ่นใหญ่ๆแบบนี้รุ่นอายุ่ยี่สิบปลายปี
แม น อันนี้ก็คือได้มาพบมาพ้อสาวรุ่นใหญ่ให้
เพราะว่า
เอฟซี
แม่นแม่น
ได้เบิ่งได้รับชมได้มาจีบมาจองแล้ว
ถึก คือสิถูกใจเอฟ ซีอยู่มื้อนี้เฮาไปแต่ละบ้านส่วนหลายสิบเจ็ดสิบแปดปีเนาะ
แม่น ขอแต่แบบไผมาอันน่ะไผมาก่อนก็คือผู้นั้นได้เด้อเนาะ
<laughs>
<laughs> ไผทันก็คือผู้นั้นได้เด้อเนาะ จะผู้สาวรุ่นนี้น่ะจะบ่ค่อยได้ได้เห็นหลายเนาะส่วนหลายแม่นจะสาวน้อยๆ
แม่นแม่น หายากได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
รุ่นใหญ่ไปนี่ยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ที่โสดหรือว่าเป็นสาวหอบสองนี่มีลูกติดหายาก
ถ้าไปถึงบ่ติว่าเพิ่นเป็นสาวหอบซองก็คือฟ้าวมาจีบมาจับมาจองโลด
แม่นแม่น
เพิ่นนี่ก็คือพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้อ
พร้อมขนาดนี้ยังใส่ชุดแบบมาพร้อมด้วยได้พี่น้องเอ้ยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเวลาเขาพักควันหรือแต่งงานก็สิประมาณนี้เนาะบางคนเนาะ
อืม แม่น คือเลยว่ะอ่ะได้แบบเพลงว่ะขอยกได้
อืม ท่องแผ่นเดียวกันเด้ยังเด้
เออ เอามาถามนำกันบัดนี้พี่น้องว่าเป็นจังใดจังใดเนาะ ฐานะโสดหรือว่าจังใด
เป็น
โสด
โสดพร้อมเปิดใจหาคนคุยบ่
โสดเนาะ
แม่น
พร้อมเนาะโสดโสดจักปีแหละโสดจักปีจักเดือนแล้ว
พร้อมแล้ว
ในบ่สี่เดือน
หาก็ได้ ได้ละสี่เดือน
สี่เดือนห้าเดือนเนาะ
อืมสี่เดือนห้าเดือน
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเกือบครึ่งปีแล้ว
พร้อมเปิดใจ
โสดลุติด
โสดลูกติด
โสดลูกติดเนาะ
แม่ฮ้าง
อืมถ้าไผที่บ่ติก็คืออ่ายินดีสร้างครอบครัวหรือว่ายินดีเริ่มต้นใหม่เนาะ
แม่น
ถ้าไผบ่ติว่าเป็นแม่ห่างหรือว่าลูกติดก็
เพราะว่า
สามารถแต่งหรือทักคุยอะไรเนาะน้องนู้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าช่องทางติดต่อก็คือมีแต่ Facebook เด้อทุกคนเด้อในเขตชนบทเนาะจะบ่มี ไลน์ บ่มี WhatsApp เด้อเนาะ
แม่นแม่นคือเฮาเว้าแล้วถ้าอยากให้ตั้งต่างหากก็บ่สร้างว่าก็สิมาตั้งให้ เอฟ ซี ได้คุยหั้นนะ เพื่อบางเทื่อน้องเพิ่นมีคู่มีของนะจักหน่อยก็ฮอดยามหนาวเนาะน้องนู้เนาะ
โดย
นอนหนาวนี่ก็ยากเลยนอน
ยากแล้วบ่มีคู่
เนี่ย
อยากได้คู่มากอด
เฮ้
เออ
ย น้องนอนกับไผอยู่นี่ นอน
นอนกับน้อง
กับน้อง
น้องแล้วก็
อืม
แล้วก็
กับ
ลูก
แล้วก็ลูกลูกสาวเนาะลูก
ลูก
โดย
เพิ่นเป็นลูกสาวเด้อพี่น้องบ่แม่นลูกชาย
อืม อืมลูกสาว
ลูกสาวอายุ หนึ่งปีกับเก้าเดือนบ่
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็ฮอดสองปีแล้ว
อืม
ซ้ำนี่ก็จื้อความได้แล้วจื้อเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพิ่นว่า
ถ้าไผที่ ได้มาจีบแล้วก็สิได้ยินคำว่าพ่อจ๋า
<laughs> เออ
อืมก็สิเว้าหยอกเว้าม่วนแหน่เด้อจักหน่อยเนาะ
เพื่อนเพิ่นก็คือเฮามาถ่ายเบิ่งสุดก่อนนี่เนาะบ่กเนาะก็หากันแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือสิบ่ได้หัวนี่หยังติฝนตกบ่ได้หัวติเฮือนนี่
แม่น
บ่
บ่แล้วสังสีใหม่เนาะ
บ่หัวเนาะ
โดย
ย่านแต่ลมเท่านั้นเนาะเวลาฝนตกลมแห้งมันพาเข้าพี่น้องเอ้ย
อืม
ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นอีกในมื้อนี้เนาะ
เวลาลมแหละย้าน
อืม
อืมอืม
บรรยากาศคักขนาด
อยากรู้ว่าถ้าหากแบบอ่าผู้บ่าวอยากมาจีบนี่เจ้ามักผู้บ่าวแบบรุ่นใดอายุประมาณใด
ประมาณสามสิบขึ้นไปเลย
สามสิบขึ้นไปโอ
เนาะแม่นแม่น
้
แม่น
แม่น
รู้จักทุกข์หมดแล้ว
ฮู้จักทุกข์จักสร้างจักสาเบิดแหละเนาะ
อืม
แม่น
ก็คือผ่านมาแล้วก็เลยอยากได้อายุสามสิบขึ้นไปคนตัวจ้อยตัวอ้วน
อืม
ดำขาวหรือจั่งใด
มัก มักแบบใดเอามักแบบใดสเปกเอา
บ่ติ แบบใดก็เอา
แบบใดก็เอา
แบบใดก็เอาเนาะ
แต่ว่าขอแต่แบบ
โดย ขอแต่จริงใจ
แบบใด
ฮักแท้
จริงใจ
เออขอแต่จริงใจก็พอแล้ว
จริงใจฮักแท้แล้วก็มีอายุหน่อยหนึ่งเนาะสามสิบปีขึ้นไปเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
อื ม
เอาถ้าหากว่ามีคนแบบทักมาจีบจากมือหนึ่งนี่มีคนมาจีบแล้วเพิ่นจะคู่เรื่องค่าดอกค่าดองอะไรอย่างนี้ประมาณจักล้านค่าดองอ่ะ
ตามน้องคิดว่าอยากได้จักล้านเนาะ
เออในใจอยากได้อยากได้เท่าไหร่
ค่าดอง ห้าล้านสิบล้านบ่หรือยี่สิบล้านน่ะนะ
ประมาณสิบสาวล้านเลย
เอ่อประมาณสิบสิบล้าน
สาวล้านอืม
<laughs>
หรือยี่สิบล้านเนาะ
โดย
แม่น
อิงตามเขาอยากให้เนาะ
โดยเอฟตามเขาอยากให้
คันมักฮักเพิ่นก็สิแต่งเอาอยู่ดอกแพงอยู่ดอกเนาะมันก็น้อยสิบยี่สิบล้านเพิ่นคือสิให้ได้แหละถ้าว่าคนฮักกันแท้
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าให้สิบสาวล้านก็ดีอยู่เพราะว่าในเขตชนบทส่วนหลายแม่นเป็นครอบครัวทุกข์ยากก็อีต้นพ่อแม่เพิ่น
โดย
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ที่เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
เพื่อสิใหญ่เพิ่น
ก็ให้ในก็ยังดีทุกคนเลยเนาะก็แล้วแต่ เอฟ ซี คุยกันเองอันนี้เนาะเอาถามให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้รับชมได้ฮู้นำกันซื่อๆเนาะ
แม่นแม่น
เรื่องอ่าจีบติดบ่ติดก็อันนี้เอาไปคุยกันเองหรือว่า
แล้วแต่สิคุยสิร่มกันเนาะเว้าเข้ากันน่ะก็ถือว่าโอเคมาหลินมาหาได้
อ่า แม่นหรือว่าอยากได้ช่องทางติดต่ออิหยังก็ทักหาทีมงานเรามาได้เนาะ
บ่น้องโนะสมมุติว่า สมมุติว่าน้องร่มกันแบบช่วงใดช่วงหนึ่งกับ เอฟ ซี แล้วเพิ่นเขาอยากมาหลินมาหยังนี่ได้บ่ อยากมา
ได้
ได้เนาะ
โดย
อื
เขาจากมาดินมาเยี่ยมยามอยู่เฮือนนี่ก็ได้เนาะ
ม เขาอยากมาเบิ่ง
ได้
ต้อนรับทุกคน
เรือนเบิ่งชาติ
รับ รับทุกคน
เอาผู้บ่าวแบบต่างประเทศก็ต้อนรับอยู่บ่
อืม
รับ
ได้เนาะ
ต้อนรับเบิด
ได้
ได้เสมอ
สมมุติว่าเพิ่นมาแล้วโอ้ยบ่มีบ่อนอยู่บ่น้อยเพิ่นนอนอยู่ไสเอ้า ให้เพิ่นนอนเพิ่นพักอยู่ไสเอา
เออเพิ่นสิมาพักมาไสอยู่นี่เลยอยากมานอน
เออคันสมมุติว่าหั้นนะ
ให้นอนอยู่นั่นแหละ
อยู่เรือนเนาะ
เพราะว่าเพิ่นมาไกลเด้ว่าง่ายๆเพิ่นมาไกลมาจากต่างประเทศเพิ่นมาเยี่ยมยามบัดบ่มีบ่อนพักอาศัยเพราะว่าอยู่เมืองมันก็ไกลเด้
อืมแม่นแม่น บ่เรื่องฟ้าบางเทื่อฟ้าฝนลมเนาะบ่ก็เนาะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
เพิ่นมาเพิ่นก็
สิให้เพิ่นพักอาศัยอยู่ไสบัดนี้
ให้เพิ่นพักอยู่เรือนนั่นแหละ
อยู่เฮือนนี่เนาะ
เรือนนี่ก็ได้เนาะเรือนแม่ก็ได้บ่เออพี่น้องเอ้ย
โดย โดยเรือนแม่ก็ได้เรือนข้อยก็ได้
อิงตามความสะดวก
แต่ว่ามันอาจสิบ่มีผ้าห่มเนาะเพราะว่า
อืมแม่นแม่น
โดย
เราเคยมาถ่ายเพิ่น แล้วเพิ่นว่าบ่มีผ้าห่มเด้อบ่มีผ้าห่มบ่มีสาดปูเพิ่นว่าเนาะ
ผ้าห่มสาดแล้วก็บ่บ่เรื่องแบบเสื่อนอนเนาะ
แม่น
ที่นอนพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือถ้าไผที่รับได้ก็คือมาได้ก็คือถ้าคือกับเพิ่นนอนน่ะก็คือกันได้ทุกคนเนาะเขาสิมีแต่สาดปูคือแบบนี้แหละ
โอ้
ปูแบบนี้แหละคือนอนได้เลยมีแต่หมอนแล้วก็พอ
มีแต่สาดกับหมอนเนาะกับผ้าห่มแบบเก่าๆหน่อยหนึ่งแม่นบ่
โดย แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากได้อยู่บ่เสื่อนอนนุ่มๆอยากได้เนาะ
อยากได้เลย
อืม
อืมพอได้นอนแบบ
อยากนอนแบบนุ่มๆแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นๆพอได้
<laughs>
เอาเอฟ
นอนนุ่มๆคักๆพี่น้องเอ้ย
ซี เอ้ย ถ้าไผที่มักฮักเพิ่นแท้ก็ ซื้อให้เพิ่นแหน่ก็ได้หรือว่า support เพิ่นแหน่ก็ได้เนาะ
แม่นๆทีมงานสิถือออกมาแล้วก็สิปูให้ก็ได้ติสมมุติว่ามีเอฟ
โดย
ซี เพิ่นซื้อให้แล้วซุมซุมให้ถือออกมาแล้วก็สิปูให้เลยเพิ่นอยากเห็นแนวนั้นได้เนาะ
ได้
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็คือเพิ่นจริงใจอีหลีเด้อทุกคนเพราะว่าเพิ่นเคยอกหักมาก่อนแล้วเนาะ
แม่ นๆ
ก็อยากได้ความจริงใจบัดนี้ อยากเริ่มต้นใหม่อยากหาคนที่แบบจริงใจแท้ๆบัดนี้ ถ้าคิดว่าอยากแนะนำ เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าใครที่บ่จริงใจก็คือบ่ต้องทักมาจีบก็ได้
แม่นแม่น แม่นบ่
บ่ต้องทักมาขอเฟซนำอ่าทีมงานก็ได้เนาะถ้าบ่จริงใจกับสาวๆเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็อยากได้ความจริงใจนั่นแหละ
แม่นถ้าจริงใจ ถ้าจริงใจอยากคบอยากร่วมหรืออยากแต่งอีหลีก็ทักมาได้พี่น้องเอ้ย
ทักมาได้
ช่วยน้องหรือว่า support น้องหั้นแหละ
แล้วว่าอยากช่วยอยากเหลือหยังก็ทักมาได้ทุกคนเลยเนาะ
แม่นแม่นให้น้องเห็นว่าเอ้ยผู้นี้เราฮักจริงเด้อเราอยาก ฮักจากแพงหรืออยากแต่งอีหลีเนาะปรากฏเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็น้องเพิ่นว่าถ้าว่า หรือว่าล่มกันหรือว่าอยากมาดินมาหยังก็มาหาได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมาหาอยู่ฮอดเรือนฮอดชานเนี่ยมาพักอยู่เรือนอยู่ชานนี่ก็ได้น้องเพิ่นก็ต้อนรับ
มาเล่นนำได้ ถ้ามีคนอยาก อ่า support หรือว่าอยากซื้อสมมุติเนาะถ้าเป็นสาดกับผ้าห่ม แล้วก็ ข้าวสารนี่เจ้าสิเลือกหยังเอ้า
เลือกข้าวสารแหละเนาะ
จะ ข้าวสารก่อนเนาะโอ้โห
เรื่องข้าวสาร
โดย
ข้าวสารก็คือถ้าบ่มีข้าวก็คือบ่ได้เนาะขาดข้าวขาด
แม่น
ขาดข้าวขาดใจเนาะทุกคนเนาะ ถ้าบ่ได้กินข้าวก็คือเฮ็ดหยังบ่ได้คนเฮานะ
แม่นแม่นบ่มีเหือมีแฮงแน่เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แม
แม่น
่นต้องเอาข้าวก่อน อ่าสาดปูผ้าห่มอิหยังก็ค่อยหาค่อยสร้างไปกันใหม่ค่อยซื้อไปใหม่เนาะได้ขึ้นก็คือซื้อบ่มีก็คือนอนแบบนี้เพราะว่านอนแบบนี้มาแต่น้อยแล้วเนาะปูแต่สาดก็พอ
โดย
แต่ว่าคันได้นอนบ่นุ่มๆคือสินอนหลับดีเนาะ
อืม
ซุมน้องมีพัดลมบ่ในห้องนี่
แม่น บ่มี
ซุมน้องนอนนี่บ่มีเนาะ
โอ
โดย
สิบ่ร้อนบ่ซะนอนนี่
้ บ่มีพัดลม
ร้อน
สังกะสีต่ำๆนึงได้บ่โกยนี่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
อากาศร้อนก็น่าจะร้อนแหละ
เพื่อสินอนหลับนี่เอายังมีแนววี่บ่
เอาแจ้ละวี
เออเอาเจียวี่เนาะเอาเจียเอาปึ้มมันยังวี่พี่
อืม
แม่น
น้องเอ้ยเพื่อบรรเทาความเย็นไปหน่อยหนึ่ง
เสียปึ้มก็ได้
ความร้อน
อ่าสมัยนี้ก็จะบ่ค่อยเห็นเขาเฮ็ดอะหยังพัดนะเฮ็ดด้วยไม้พางนะแต่เก่านะเคยมีได้อยู่บ้านก็เคยมีอยู่
โอ้มีแบบวี่พัดอันนั้นเนาะ
แม่น เวลามันร้อนก็หวีแบบบ่มีพัดลมเด้แต่เก่า
โอ้
แต่ซุมื้อนี้มีปึ้มส่วนหลายเขาสิเอาปึ้มนั่นแหละมาหวีมาพัดนะ
ที่มันสะดวกสบายเนาะ
แม่น
อยากได้อยู่บ่อันนั้นพัดลม
อยากได้
น้องโนอยากได้เนาะ
พัดลมกับผัวนี่สิเอาหยัง
แม่น <laughs>
<laughs> แต่ได้กอดอุ่นกว่ากัน
<laughs>
บ่รู้เลิกเลยอยากได้หมด
ยินได้หมดเออ
อยากได้เนาะ อยากได้
ปั๊บมักซิบ
อยากได้เบิดซองพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ผัวก็อยากได้พัดลมก็อยากได้พัดลมนี่โอ้มาเป่ามันเย็นพี่น้องเอ้ยแม่นบ่บ่ติน้องดอก
เลือกบ่ได้เนาะ
เลือกบ่ได้
พัดลมน่ะเอาไว้เอ้ยบ่แม่นเอาไว้เป่าแต่ยามร้อน แต่ว่าผัวน่ะเอาไว้กอดยามยามหนาวเออ
อืม ยามหนาว โอ้พี่น้องเอ้ย
เลือกบ่ทั้งสองถ้าเป็นไปได้เนาะทุกคนเนาะ
ถือว่า น้องก็ว่าเปิดใจคือเฮาเว้าผ่านมานะพี่น้องเอ้ย ถ้าไผฮักไผมักเนาะบางคนเนาะก็ทักหาน้องเพิ่น
แม่น
ก็ครอบครัวเพิ่นก็ไปแต่อีโตนอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ก็ได้แต่ข้าวหาหกสอบเนาะน้องเนาะ สิกินก็ได้บ่เดือนสองเดือนเบิดแม่นบ่
โดย เบิด
โอ้ซุมื้อนี้ก็หารับจ้าง มาซื้อข้าวแม่นบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
บางมื้อบ่ได้รับจ้างได้กินหยังซุมื้อบ่มีข้าวนะ
บางมื้อก็อดเอาบางมื้อก็
อดเอา
แม่น
แบบ
อืม
อยากรู้อีกอย่างหนึ่งแบบ เคยมีมีมื้อใดมื้อหนึ่งอยู่บ่แบบบ่มีข้าวกินแล้วก็พากันอดข้าวนะมีบ่
มี
มีบ่
อืม
จักมื้ออดจักมื้อเอ้า
ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อแหละอด
โอ
แล้วได้วันไปรับจ้างแล้วไปหารับจ้างอีก
อ๋อ้ ไปรับจ้างแล้วมาซื้อข้าวอีก
เคยอดข้าวเนาะ
แม่น
เพราะว่า
เฮ็ดไร่นี่ทุกข์อยู่เฮ็ดไร่แต่ว่าบ่ได้ข้าว
อ๋
อืม
ไร่อะกว้างเฮ็ดแต่บ่ได้ข้าว
อ
บางคนบ่เข้าใจเดะว่า
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีปานนั้นบ่เพิ่นว่า
แม่นแม่นเพิ่นบ่เข้าใจ
มันบ่มีอีหลีเด้ทุกคนเฮาที่แบบด้วยความที่ว่าเป็นคนที่เกิดมาในเขตชนบทคือกันก็เคยคือกันเดะ
ผู้ใดอยู่นอกหักน่าสิรู้เนาะมาก่อนเนาะ
แม่นเคยอดข้าวคือกันเดะเฉพาะเราก็เคยคือกันอันนี้คือกันแหละเราอยากถามให้ทุกคนได้รู้นำกันเนาะ
คือเขาเว้าเนี่ยมันอยู่คนละจุดเนาะมันความรู้สึกต่างกันคือเขาว่า
เขตชนบทบางที แม่น
คือน้องก็เกิดอยู่แถวชนบทอิหยังก็ต้องได้อดข้าวแล้วคือไปหลายครอบครัวบางคนคือบ่ก้อยเว้านั่นนะว่าเขาบ่เฮ็ดบ่หาบ่คืออดข้าวอดน้ำหั้นนะ ที่แท้ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่หาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
หาอยู่
ว่าเรื่องทรัพยากรมันบ่หลายปานใด
มัน แม่นมันหายาก
เฮ็ดไร่ก็พอแต่ได้ข้าวห้าสอบสิบสอบมาสีเป็นข้าวสารก็สิได้อยู่สองสามสอบพี่น้องเอ้ย
แล้วเคยอยู่บ่แบบอ่าไปหาแบบไปรับจ้างคนอื่นแล้วก็บ่ได้เอาเงินเอาข้าวสารมา เพราะเคยอยู่บ่
อืม เคย
โอ้
แต่ว่าเขาบ่ให้เป็นเปาเขาให้เป็นถ้วยเอา
อืม
ให้เป็นถ้วย
แม่น
โอ้มื้อหนึ่งน่ะได้ถ้วยหนึ่ง
อ๋อ
ได้สองถ้วย
แล้ว
สองถ้วย
มื้อหนึ่ง
ได้สองถ้วย
เนาะ
แต่เฮ็ดเฮ็ดมันมือเท่าค่ำเลย
ว้า ว
อ๋อ
สองถ้วยมันสิหลายส่ำใดเนาะ
เมื่อย
ถ้วยกับถ้วยอันนี้มันจักใหญ่กว่านี้หน่อยหนึงคันว่าถ้วยพี่น้องเอ้ยก็สิมาไล่นี่ก็สิประมาณห้าโลเนาะมาโกยจักฮอดหรือบ่นะ
อืม แม่นแม่นโอ้ยบ่ฮอดบ่ฮอดดอก โลหนึ่งคือสิฮอดหรือบ่ถ้วยนี่นะใส่เบิ่งก่อนนี่
อืม
บ่ฮอดดอก
ประมาณสามโลไป
ประมาณโลอือโลสองโลสามโลนี่แหละ
เพราะว่าโลหนึ่งสิบห้าพันน้องว่าเนาะเขาอยู่บ้านเนาะ
แม่น
เขาก็มีขายเป็นสอบบ่อยู่นี่ มีบ่
ขาย
มีเนาะโอ
สอบ้เจ็ดแสนพู้น
อ้อทุกคนเลยเนาะ
สอบหนึ่งเจ็ดแสน
แม่น
อื
ได้มาฟังเรื่องราวของสาวลูกติดกะ
ม
อุกใจไปนำชีวิตคนเฮามันบ่คือกันทุกคนเลยเนาะ
แม่นแม่น
บางคนอ่ามีอยู่มีกินกะ เว้าจังซั่นจังซี่ก็เว้าได้
แม่นแม่น
แต่โดยเฉพาะอ่าครอบครัวทุกข์ยากที่เคยอดข้าวอดน้ำมาก่อนก็สิได้รู้สำหรับบ่าวกล้วยเองก็เข้าใจโลดที่ได้เว้าแบบนี้แล้วรู้สึกโลดเนาะเพราะว่าเฮาก็ ทุกข์ยากคือกันเนาะก็ได้
เคยผ่านมาเนาะมาก่อนเนาะ
แม่นได้ผ่านมาแล้วก็ ได้ยินแล้วก็โอ้อุกใจทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าคนเฮานี่
อ่า
ช่วงที่บ่มีน่ะก็บ่มีอีหลีเด้อทุกคน มัน
อืม
จักสิไปหามาแต่ไสจักสิไปเอามาแต่ไสมากิน
แม่นนะคันบ่ได้รับจ้างก็บ่มีเด้เด้มาก่อนเลย
หมดแล้วข้าวสารก็เบิ่งอยู่ไสก็หมดเบิ่งอยู่
แม่น
<laughs> เบิ่งอยู่ห้องก็หมดเบิ่งอยู่เรือนก็หมดบ่มีแม่นหนึ่งนะ
เออแม่นนะ โอ้คันยามมันเบิดน่ะเนาะ
สิไป
ยามหมด
ขอไปยืมนำพี่น้องก็เขาบ่ให้บางทีเนาะ
เขาบ่ให้
ก็บางเทื่อเพิ่นก็บ่มีคือกันเนาะ
อืม
แม่นบางเทื่อก็เขาบ่มีคือกัน
แม่นแม่นส่วนหลายมันจะบ่มีหั้นแหละ
อืมคันมีเขาจะแบ่งกันได้มาโกย
ถ้ามีเพิ่นก็ให้หั้นแหละ แม่นแบ่งกันฮักแพงกัน แต่บางบางครั้งมันก็แบบเขาบ่ให้เลยก็มี
อืมๆๆๆแม่นๆๆ
แต่ส่วนหลายแม่นเขาก็สิให้หั้นแหละช่วยเหลือกันบัดมีเราก็เอามาคืนเนาะบ่มีก็คือไปหาแล้ว
แม่น
คือแบบน้องไปรับจ้างนี่ลูกนี่อยู่นำไผ
อยู่นำแม่
อยู่นำแม่เนาะโอ้ไปกับไผน้องไปกับน้องบ่ไปรับจ้างนะ
แม่น แม่น
ในเรือนนี่ไปจักคนไปรับจ้างแต่ละเทื่อเอ้า
สองคนนี่แหล้ว
สองคนกับสาวนาน
แม่น
โอ้ได้สองแสนมื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
ถือข้าวไปกินเองบ่
ถือข้าวเอง
อาหารนี่อาหารไผ
อาหารก็อาหารเอง
อาหารเองโอ้พี่น้องเอ้ยส่วนหลายเฮ็ดหยังรับจ้างน่ะ
ไปเสียหญ้าแล้วไปกนแม่น กนมันนำเขา
อืมเสียหญ้าและกลมันเนาะ
อืม คนแม่นหรือว่าคนอ่าคือกันนั่นแหละแม่นมันก็คือกันนั่นแหละ
อืมๆๆแม่นๆพี่น้องเอ้ยโอ
แม่น
ผู้ไทย้ว่าคนแม่น
ภาษา ภาษาผู้ไทยแล้วกนแม่น
เพราะว่าเพิ่นน่ะเคยอยู่กับผู้ไทยมาก่อนก็เลยอยากมันสิเว้าแบบเป็นภาษาผู้ไทยส่วนหลายเนาะ
อืม แม่นๆเราลืมแนวนั้น
แม่นเคยอยู่นำผู้ไทยแล้ว
อกหักมาจากบ่าวผู้ไทยมาแล้วก็เลยตอนนี้น่ะกลายมาเป็นอยากได้ผู้บ่าวไทยอีกเนาะ
<laughs>
เอาอย่าบอกผู้บ่าวไทยนะ
เอ้า
เอาเนาะบ่าวไทยบ่าวลาวบ่าวต่างประเทศขอแต่ว่าคนจริงใจเนาะ
เอาเออ
แม่น
สาธุพี่น้องเอ้ยก็คือน้องว่าหั้นแหละ
อืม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 
เคยมีประสบการณ์มาก่อนชีวิตผ่านทุกข์ผ่านร้อนนำกันสุดท้ายมาถิ่มกันเนาะบ่าวโกยเนาะ
แม่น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 
จังว่าโอ้คนเราคือต่างกันพี่น้องเอ้ย
อ่า
ปะให้เลี้ยงลูกผู้เดียวอีก
อืม
ปะให้เลี้ยงลูกผู้เดียว
เพิ่นบ่ได้ส่งเงินส่งคำเลยบ่
บ่
บ่ได้สนบ่ได้ใกล้เลยเนาะโอ
แม่น บ่ได้เกี่ยวเลยนำลูก
้พี่น้องเอ้ย
และคือกับเราถามมาสุดก่อนว่าเสื้อผ้าลูกนี่พอได้มีอยู่บ่เพิ่นว่าก็บ่ได้ค่อยมีปานใดจักสี่ห้าผืนนี่แหละเนาะแม่นบ่
คือ
แม่น
อืม
เพราะว่าเงินน่ะก็ถ้าหากว่าสิเอาไปซื้อเสื้อผ้าลูกน่ะก็พอได้อยู่แต่ว่าข้าวกินก็บ่มีเนาะ
มัน
แม่น
ต้อง
ก็เลยต้องซื้อข้าวไปก่อน
ซื้อข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
ซื้อข้าว
อา
เสื้อผ้าพอนุ่งก็นุ่งไปก่อนเนาะ
แม่น
เถิงถ้าว่า
อือๆๆๆ
เอฟ ซี เพิ่นเห็นคลิปนี้ก็ช่วยน้องแหน่พี่น้องเอ้ยหรือว่าสิเป็นผ้าเป็นแพรเครื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้พอให้น้องอันนี้ลูกเพิ่นนุ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทีมงานเราก็มาเทื่อหน้าสิถือมาอยู่ทั้งเครื่องเล็กน้อยผู้ใหญ่พอได้ปั่นกันนุ่งหั้นแหละช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะบ่าวโกยเนาะ
บางทีก็สิเอาหัวใจ เอฟ ซี มานำ <laughs> อาจสิเว้าตลกเว้าหยอกเว้าหัวแหน่จักหน่อย
<laughs> อื ม งามปานนี้ยังอันนี้เนาะบ่าวโกยเนาะ
แม่น
อ้าโธ่
ทั้งงามทั้งจริงใจเด้
ทั้งจริงใจทั้งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งปานนี้ก็ยังถิ่มได้ปะได้พี่น้องเอ้ยคือว่าแหละคนเรามักบ่คือกันเนาะน้องนุ่นเนาะ
อา แม่
แม่น
บางเทื่อเพิ่นมีทางดีที่เลือกทาง
นๆๆๆ <laughs> ทางเลือกที่ดี
<laughs> ทางเลือกที่ดีพี่น้องเอ้ยบ่น้องโนสมมุติว่ามีผู้อยากช่วยอยากเหลือนี่น้องอยากได้หยังหลายที่สุดที่ว่าต้องการที่สุดตอนนี้
ข้าวแหละ
อยากได้ข้าวกิน
อยากได้ข้าวสารแหละ
ข้าวสารเนาะข้าวกินเนาะโอ
โดย
้
ได้ข้าวสาร
ข้าวสารยังหลายอยู่ที่ในสอบน่ะยังอยู่บ่ยังประมาณจักสอบสอบหนึ่งบ่หรือครึ่งสอบ
บ่เต็มซ้ำสอบหนึ่ง
อืมยังประมาณครึ่งสอบบ่
แม่น
โอ้กินก็สิได้อยู่ประมาณสามมื้อสี่มื้อเนาะ
บัดครอบครัวเพิ่นบัดหลายคนอีกเนาะ
แม่น
สิบสองคนพี่น้องเอ้ย
ยังบ่รวมเบิดได้สิบสองคนนะ
ยังบ่รวมหมด
เออ
ยัง
ถ้าเอารวมเอารวมเบิดทั้งแบบเพราะว่าถ้าบ่รวมก็จังใดก็กินข้าวนำกันอยู่แล้ว
อืม
ถ้ารวมเบิดนี่จักคนเอา
แม่น เอื้อย
ฮอดบ่สิบห้าคน ฮอดบ่
ลูกลูกลูกเอื้อยจักคนลูกเอื้อย
ฮอดบางเทื่อก็ ลูกเอื้อยสาม
สาม
ปอ
อาก็ห้าคนเลยเด้สิบเจ็ดคนพู้
ละห้าแล้วห้าคนแล้ว
อ๋อ
ถือว่าสมควรพี่น้องเอ้ย
บางมื้อก็ข้อยกับน้องนานไปรับจ้างละซื้อข้าวกิโลละปั่นกันกินเอา
โอ
อ๋อ
กับ้เอื้อย ละพี่อ้ายอีไปหารับจ้างละปั่นให้ซุข้อยกิน
ปันกันอีกเนาะ
กินพูละกำสองกำก็พอแล้ว
แม่น
โอ
แม่น
้
พออุ่นท้องไปก่อน
พี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดจังได คันว่าเฮ็ดเวียกเป็นเดือนได้ สามสี่ ล้านก็คือสิไคแน่เนาะ
แม่น
ซื้อข้าวเทื่อหนึ่งก็ได้ประมาณ สี่ห้า สอบก็โอเคพี่น้องอันนี้ ได้เทื่อละเท่าใดสิบโลห้าโลสิบโลจังซี่ก็พอปั่นกันก็เบิดเด้เด้ หากินมื้อต่อมื้อพี่น้องเอ้ย
หรือใครที่อยากช่วยเหลือก็ซื้ออ่า มาหมอกมาม่าอะยังมาฝาก
อืมมีเนาะ
หรือว่าก็ยังก็ได้เนาะก็พอได้กิน
พอได้บรรเทาไปได้บ่เกย
อ่าอุ่นท้องอุ่นท้องแม่นแม่น พอบรรเทาไปเนาะทุกคนเนาะ
หลังจากที่ว่าถามข่าวถามข่าวน้องๆก็ไปไตดูสงสารพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นว่าเนี่ยไปรับจ้างมากะเข้าได้เข้าหาโลสิบโลกับปั่นกันกินได้สองสามมื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ไปหารับจ้างใหม่ คันบ่ได้ไปรับจ้างก็ถือว่าบ่มีข้าวกินเนาะน้องเนาะ อืม
แม่น
ฝนก็สิมาเลย
น้องก็ว่าเปิดใจอยากได้ผัวเลยเนาะน้องนันเนาะเออน้องนุเนาะลืมชื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นเปิดใจอย่าได้ผัวแล้ว
อืมเพราะว่า
ได้ผัวมาแล้ว
ใจอยากได้ผัว
โสด
มีแต่อย่าเฮ็ดอย่าสร้างแล้ว
แม่นแม่นเพิ่นอายุหลายแล้วพี่น้องเอ้ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยากมีครอบมีครัวแบบอบอุ่นหรือว่าครอบครัวดีๆเนาะน้องนุ
สาวปลายปีหรือว่าสิบแปด
แม่น
อืม
สิบเจ็ดปีขึ้นไปในสิหาผัวยากในเขตชนบทนะ
มีแต่คิด มีแต่คิดอย่าสร้างแล้ว
บ่ได้อยากคิดอยากดินอยากเที่ยวเลยติบัดนี้เนาะ
บ่
เบิดแต่เนาะ
หมดแล้ว
เบิดยามแล้วคือเพิ่นว่ามีแต่อยาก
หมดยาม
<laughs>
มีแต่อยากสร้างอยากสาพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ้าวเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่อยากหาเงินเลี้ยงลูกแหละ
ขอให้ สร้างครอบสร้างครัวเนาะ
แม่น
เป็นกำลังใจให้นั่นแหละก็สู้ก็ซนต่อไปใช่แล้วน้องนานเด้
สู้ สู้สู้ๆเด้อสู้ต่อไปอย่าท้ออย่าถอย
พี่น้องนานน้องนานมานั่งพี่น้องนาน
เป็นกำลังใจให้
ทีมงานเฮากะ
สู้ๆ
มีเงินเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็สิมอบให้เพิ่นเนาะบางคนเนาะ
แม่นแม่นพอได้ซื้อ
เป็นจำนวนเงินอยู่
ซื้อบัตรซื้อเบอร์
หนึ่งแสนกีบพี่น้องก็สิประมาณ ร้อยหนึ่งหรือสอง สองร้อยเนาะ
แม่นสองร้อยบ่ฮอดสองร้อยประมาณร้อยกว่าบาทนี่
ให้น้องเพิ่นเออแม่นละ ร้อยกว่าบาทพี่น้องพอได้ซื้อข้าวเอา
ร้อยแปดร้อยเก้าสิบนี่
ซื้อข้าวซื้อบัตรเด้อ
โอ
ขอบ้ใจ
ย
เอา
ใจขอบใจ
ทีมงานเฮาก็บ่ได้เกี่ยมมาหลายพี่น้องเอ้ย
นะก็
ช่วยกันเนาะบางคนเนาะ
มันอาจสิเป็นแบบครึ่งหนึงนะเป็นอ่าเงินทีมงานเฮาครึ่งหนึงก็สิเป็นเงิน เอฟ ซี ที่ support เฮามาตลอดแหละที่ช่วยเบิ่งคลิปมาตลอดนี่แหละทุกคนเนาะก็ต้องขอบใจ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี ทุกคนนำกันแหละที่
ที่ว่า
support เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบเนาะ
เบิ่งคลิปเนาะติดตามให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยกับเป็นอะไรกับฝากเบิ่งแย่งน้องๆเพิ่นสองคนเด้อพี่น้องเอ้ยสองพี่น้อง
แม่น
น้องนานก็คือเป็นสาวเป็นผู้สาวเต็มโตพี่น้องเอ้ยน้องโน่นี่เป็นสาวมือสองพี่น้องลูกติดถ้าว่าใครสนใจ
แม่นแม่น
แบบใดหรือว่ามักจังไดก็ทักหาน้องๆเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สิปิดไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อขอมุขขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจอยู่ดีมีแห่งเบิดทุกคนอ่ะบ๊าย
แม่น
เออ
บาย